คือวันนี้เนี่ยนะครับเขมรเนี่ยเขาจับทางเราถูกเพราะว่าเนื่องจากว่าเขารู้ว่ารัฐบาลเราเนี่ยนะครับอ่อนแอ นอกจากรัฐบาลเราจะอ่อนแอแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขายังไม่พูดหมดนะครับว่ารัฐบาลเราเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อนสำหรับเขมรเขาแต่ว่าคนไทยรู้หมดแล้วล่ะว่ารัฐบาลชุดนี้มีกำพืชยังไงในอดีตทำอะไรไว้นะครับปัจจุบันก็ทำให้แย่ยิ่งกว่าเดิม เยอะแล้วเยอะเรียกเลยว่า คือแปลกมากเลยที่คนไทยในยุคนี้ที่มีรัฐบาลแบบนี้เข้ามาบริหารประเทศมันทำให้คนไทยเนี่ยวนลูปกลับไปดูหนังเรื่องสุริโยไทยมันทำให้คนไทยนึกถึงการเสียกรุงแต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำให้ประเทศชาติต้องสูญเสียไปนะแต่มันเป็นข้อเปรียบเทียบว่ารัฐบาลชุดนี้ทำให้คนกลับย้อนไปดูหนังในอดีตเรื่องพระสมเด็จสุริโยไทยมากขึ้น มันทำให้เรารู้ว่าออกยากลาโหมทำไมมีคนพูดบ่อยๆว่าเอ้ยออกยากลาโหมคือคนขายชาติ มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ พระเจ้าตากเนี่ยนะครับ ไปแดกหัวออกยากลาโหมพระเจ้าตากเนี่ยก็ผู้แสดงก็คือนกฉัตรชัยเป่งพานิชมันทำให้ฉากนั้นเนี่ยมันบินว่อนอยู่ในโซเชียลเต็มเลยมันทำให้คนไทยเกิดความหวาดระแวงว่านี่ คืออาจจะเป็นการเสียกรุงครั้งที่3สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อสนับสนุนช่องเขมรวันนี้เนี่ยนะครับไปถึงแสน sub นะครับเอาละครับวันนี้ทำไมผมถึงต้องมาพูดถึงเอ๊ะทำไมมันมีเรื่องของหนังเรื่องสุริโยไทยเข้ามาเกี่ยวข้องทำไมต้องมีเรื่องออกยากลาโหมเพราะว่าวันนี้คนไทยเนี่ยเขากำลังกลัวว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของการเสียกรุงในอดีตถึง2ครั้งเนี่ยมันจะมาเกิดในยุคนี้ก็คืออาจจะต้องเสียกรุงครั้งที่3เพราะมันมีนะครับมีคนเขากล่าวว่านักการเมืองชั่วๆเร็วๆเนี่ยตอนนี้มันอยู่เต็มสภาไปหมดเลยนะครับมันไม่ได้คำนึงถึงชีวิตวิถีชีวิตของคนไทยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนข้าวปลาอาหารเรื่องของการเรียนการศึกษาเรื่องของการเข้าถึงการรักษาพยาบาลนะครับอะไรพวกนี้เนี่ยนักการเมืองมันไม่คำนึงถึงมันมาถึงก็จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเดียวมันมาถึงมันจะขายชาติขายบ้านเมืองอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยคือคนเขาคิดกันไปเป็นตุเป็นตะหมดเลยซึ่งผมก็มองดูว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่พี่น้องประชาชนเขาคิดกัน นะครับวันนี้เขมรเนี่ยเขารู้เลยว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีจุดอ่อนยังไงไม่งั้นเขมรจะพูดนะงั้นนายฮุนเซนจะพูดนะครับว่านักการเมืองชั่วๆเร็วๆเนี่ยที่ไปหากินอยู่ในประเทศเขาเนี่ยเต็มไปหมด ไอ้พวกนายพลทั้งหลายในพวกนายพลชั่วๆเร็วๆเนี่ยนะครับที่เกษียณอายุราชการไปหลายต่อหลายคนไปหากินอยู่ในประเทศเขมรเขาเต็มไปหมด มันมีไอ้พวกรัฐมนตรีไอ้พวกนักการเมืองชั่วช้าสามานพวกเนี้ยนะครับเอาชาติเอาบ้านเมืองไปขายฝากไว้กับมันเต็มไปหมดไม่งั้นฮุนเซนมันจะกล้าพูดเหรอ จริงไหมครับแล้วสิ่งนี้เนี่ยนะครับนายฮุนเซนทั้งหมดจะพูดเนี่ยจะจริงหรือเท็จเนี่ยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยได้เห็นถึงพฤติการพฤติกรรมของไอ้นักการเมืองเร็วๆเนี่ยนะครับไอ้นักการเมืองชั่วๆที่มันอยู่ในสภาเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีประชาชนเขาเห็น แล้วมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเห็นในยุคนี้นะมันเห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว การทำรัฐประหารเรียกได้ว่าแทบจะทุกครั้ง การทำรัฐประหารเรียกได้ว่าแทบจะทุกครั้งเลยนะฮะ พูดง่ายๆว่าสิ่งหนึ่งที่กองทัพทำรัฐประหารก็จะอ้างว่า มีนักการเมืองฉ้อราษฎร์บังหลวง เกือบจะทุกครั้งจะเป็นแบบนี้เรียกได้ว่าทุกครั้งเลยดีกว่า แล้วตอนหลังมาก็มีเรื่องของล้มสถาบันเนี่ยมาติดเข้ามาด้วยนะครับก็จะแต่ก่อนก็ข้อหาเดียวตอนนี้ก็2ข้อหาเข้าไปแล้ว มันจึงทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความไม่ไว้วางใจ แม้กระทั่งเขมรเองเขาก็รู้ว่ารัฐบาลนี้มีจุดอ่อนยังไงเขาพยายามโจมตีจุดอ่อนของรัฐบาลนี้มาเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลเองก็น่าจะรู้ว่าจุดอ่อนของเขมรเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่แปลกครับไม่มีใครคิดจะไปทำอะไรเลยมานั่งทะเลาะชามข้าวหมาแย่งตำแหน่งประธานรองประธานสภามาทะเลาะกันเรื่องของเงินบริจาควัดมาทะเลาะกันเรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญคือส้นตีนหัวควยทั้งนั้นเลย ผมถึงบอกไงมันมีนักการเมืองอยู่ในบ้านเรามันก็ไม่ทำให้ประโยชน์ให้เกิดก็ไม่เกิดประโยชน์นะพูดง่ายๆผมยังมองหาประโยชน์จากนักการเมืองไม่เจอเลยนะฮะผมมองว่าถ้าเราไม่มีนักการเมืองผมว่าประเทศไทยเนี่ยเจริญไปมากกว่านี้อีกนะไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงทำลายระบอบประชาธิปไตยนะแต่มันเป็นการบ่นเพื่อความน้อยเนื้อต่ำใจเท่านั้นเองว่าประเทศเราเนี่ยมันมีนักการเมืองแล้วเราได้ประโยชน์อะไรจากนักการเมืองวะ จริงไหมครับไอ้ที่เห็นความเจริญรุ่งเรืองกันมาเนี่ยผมกล้าฟันธงกล้าพูดเลยนะครับเป็นเพราะพระบารมีของเป็นเพราะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระมหากษัตริย์ไทยทั้งนั้น ถนนหนทางทางด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นถนน สะพานข้ามแยกโครงข่ายใยแมงมุม พระบารมีในหลวงล้วนๆถ้าไม่มีพระบารมีพระมหากษัตริย์บ้านเราไม่มีเราจะมาเป็นแบบนี้ตึกรามบ้านช่องสูงๆเนี่ยไม่มีหรอก เป็นเพราะว่านะครับประชาชนและกองทัพเนี่ยศรัทธาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เวลาพระองค์ทรงเป็นห่วงเป็นใยพระองค์ก็ทรงเรียกกองทัพมาถามว่าทำไมตรงนี้เรายังทำกันไม่เสร็จความเจริญจะเข้าไปไม่ถึงในหลวงจนมีคำพูดว่าในหลวงเสด็จไปเหยียบแผ่นดินตรงไหนแผ่นดินตรงนั้นรุ่งเช้ามาถนนเสร็จรถวิ่งผ่านไฟฟ้าเข้าถึงทันทีนี่เป็นเพราะพระบารมีในหลวงหรือเปล่าล่ะ นะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับเนี่ยเป็นเพราะพระบารมีเลย วันนี้เราก็รู้อยู่ว่าเขมรเนี่ยมันเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นไอ้สไลดึกไอ้อินบุญเอียงไอ้คอซบไอ้ อะไรอีกอะเต็มไปหมดเลยไอ้เตียบงเตียบันเนี่ย วันนี้เขาทะเลาะกันเละเทะอยู่ข้างในนั่นแหละคือจุดอ่อนที่เราจะโจมตีเขาได้เราจะพูดเรากลับไม่ทำเรากลับไม่สนใจใยดีอะไรเลย เราปล่อยให้เขมรเนี่ยนอกจากจะทะเลาะกันอยู่ข้างในซึ่งมันอ่อนแอมันหละหลวมมันยังมีกำลังมาตีเราอยู่ข้างนอกได้คุณคิดเอาก็แล้วกันว่านักการเมืองประเทศไทยมันทำส้นตีนอะไรอยู่ พอเวลาทหารเขาจะขยับทำเพื่อประชาชนไอ้เหี้ยนักการเมืองก็ออกมาอีกแล้วบอกเอ้ยอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวกูน้อยหน้า เอาอย่างกรณีเนี่ยกรณีของนายภูมิธรรมเนี่ยพูดก็พูดชื่อเลยเพราะทหารเขาจะได้รับบริจาคไอ้ ลวดหนามหีบเพลงเนี่ย นายภูมิธรรมบอกโอ้โหไปทำทำไม ทำไมจะทำไม่บอก บอกเราสักนิดนึงสิ เรามีงบประมาณพร้อมที่จะให้ คือผมเข้าใจในสิ่งที่คุณภูมิธรรมพูดนะ คือเขาบอกว่าเขามีเงินกลางอยู่ก้อนหนึ่งเขาพร้อมที่จะสนับสนุนแต่ว่ามึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ย มึงให้เงินมา มึงต้องของบไอ้มึงต้องจัดงบ มึงต้องอาจจะหยิบงบกลางมาผ่านมติครม.กว่ามึงจะทะเลาะกันกว่ามึงจะแย่งซีนกันเสร็จว่าตกลงนี่เป็นของรัฐบาลให้หรือเป็นของอะไรให้หรือเป็นของพรรคการเมืองให้ แล้วเดี๋ยวแม่งก็มาทะเลาะกันอีกว่าความคิดเริ่มต้นเกิดจากพรรคไทยรักไทยไอ้พรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐแต่เป็นพรรคเราเป็นคนนำเสนอ และเวลาให้ข่าวก็ต้องเป็นของพรรคเพื่อไทย สุดท้ายมึงก็กัดกันเหมือนหมา กว่าเงินจะได้มาเย็ดแม่มึงต้องไปนั่ง ต้องไปทำอะไรกันต้องไปจัดซื้อแต่ซื้อด้วยวิธีพิเศษ คือแม่งปัญหาทั้งนั้นนะที่มึงพูดมาทั้งหมดนะภูมิธรรมเอาเป็นว่ามึงนั่งอยู่เฉยๆมึงนั่งอยู่หล่อๆมึงจะทำงานเป็นหรือมึงจะทำงานไม่เป็นมึงหุบปากไปซะแล้วมึงนั่งเฉยๆไปเดินเท่เดินยืดที่กระทรวงมหาดไทยก็ได้ แล้วปล่อยให้ทหารกับประชาชนเขาทำเองมันเป็นเรื่องแปลกอะมันเป็นเรื่องแปลกมากเลยที่ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ประชาชนต้องสั่งสอนให้รัฐบาลของตัวเองเนี่ยรู้จักจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไม่เคยมีครับไอ้เหี้ยบนโลกใบนี้แม่งมีที่เดียวประเทศไทยแม่งโคตร Amazing เลยแม่งสมชื่อว่ากับการเป็นไทยแลนเดอร์ฉะนั้นจุดอ่อนของเขมรเนี่ยคือจุดตายของเขาเรารู้แล้วว่าวันนี้เขมรเนี่ยโดยนายฮุนเซนเที่ยวละลานเข้าไปทั่วปล้นยึดอำนาจเปลี่ยนผ่องถ่ายอำนาจแทนที่เราจะทำสงครามการข่าวแทนที่เราจะทำสงครามในรูปแบบที่เราได้เปรียบเนี่ยเสือกไม่ไปทำแม่งไปทะเลาะแย่งชามข้าวหมาแดกกันอยู่แก้ไขรัฐธรรมนูญชิงตำแหน่งรองประธานสภาเลอะเทอะไร้สาระไปเรื่อยรัฐบาลชุดนี้นะครับงานที่แม่งรับปากกับประชาชนแม่งก็ไม่เคยทำสำเร็จสักชิ้นไอ้เงินหมื่นเป็นยังไงทุกวันนี้สุดท้ายก็มีนโยบายจะมาใช้เรื่องของคนละครึ่งกลับมาใช้นโยบายลุงตู่ต่อไม่กลัวเสียหน้าเหรอจริงไหมครับไม่มีปัญญาก็ลาออกไม่ต้องมาบริหารประเทศถ้าเกิดมีรัฐบาลแบบนี้มาบริหารประเทศไอ้เหี้ยเอาเด็กป .5 ป .6 มานั่งทำงานกูว่าเผลอๆประเทศไทยแม่งไปได้สวยกว่านี้อีกฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือเราต้องบ่อนเซาะทำลายนะครับความเชื่อมั่นของคนในเขมรที่มันเป็นระดับผู้นำเนี่ยให้มันระแวงกันเองและทุกวันนี้เนี่ยเราแทบไม่ต้องเหนื่อยทำอะไรเลยเพราะมันระแวงกันเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไปเติมไฟเท่านั้นเองเอาให้มันอยู่ไม่ได้เอาให้ข้างในมันเกิดสงครามกลางเมืองพอมันเกิดสงครามกลางเมืองนั่นแหละมันจะลืมเราพอมันลืมเราเราก็ไปทำหน้าที่ของเรา1 ต่อ 50,000 แม่งก็มีอยู่เท่านี้แหละไอ้เหี้ยคิดอะไรกันเยอะแยะจริงไหมครับเจ็ดแม่มันขึ้นมามันรุกอธิปไตยเรามามันยังไม่ต้องคิดอะไรเราเยอะเลยไอ้เหี้ยถึงเวลาเราจะทำบอกไม่ได้เราต้องรอเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าเราโหยคุยไอ้นักการเมืองส้นตีนอย่างเงี้ยแม่งมีเต็มสภาไปหมดนะครับเอาละครับพี่น้องคิดเห็นเป็นยังไงก็แวะเวียนมาคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ดีถ้ามีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนก็มี QR code มีปุ่มขอบคุณที่อยู่ข้างล่างสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ